Bread. Come on.
วงการกีฬายังมีแข่งเอาเหรียญทองและทุกคนคิดว่าวงการหมอนะครับมีการแข่งกันไหมวันนี้นะครับหมอไทยปะทะหมอเกาหลีชวนดูครับว่าหมอเกาหลีบินมาถึงที่คลินิก DSK นะครับมาทำอะไรไปดูกันเลยครับการที่หมอเกาหลีบินมาถึง DSK นะครับไม่ใช่แค่คลินิกที่นี่ใหญ่เป็น headquarter แล้วนะครับแต่ยังได้รับเกียรติจากสากลแล้วก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยด้วย และก็ที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือเราให้ความสำคัญกับการอัปเดตการรักษาและฝีมือของแพทย์อย่างต่อเนื่องครับการที่หมอเกาหลีมาแชร์เทคนิคใหม่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานที่ DSK ในการพัฒนาและฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเสมอมานะครับที่เราฝึกกันทุกไตรมาสฝึกกันทุกแทบจะแบบทุกเดือนเลยนะครับทุกการรักษาต้องอัปเดตพัฒนาและไม่หยุดนิ่งเพราะวงการความงามนะครับมีองค์ความรู้จากทั่วโลกที่ไม่หยุดนิ่งเช่นกันนะครับและหัวใจของ DSK นะครับก็เชื่อว่าฝีมือและความเก่งของหมอเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับอย่างเทคนิคหมอเกาหลีรอบนี้นะครับเราได้เห็นแนวทาง Pico Oligio และ Botox จากสไตล์เกาหลีด้วยครับ 2025 แบบอัปเดตล่าสุด Exclusive สุดๆที่สำคัญนะครับที่ DSK เนี่ยมุ่งมั่นยกระดับฝีมือแพทย์ทุกคนเพราะเชื่อว่าในโลกความงามเนี่ยไม่ได้มาจากแค่เครื่องมือหรือตัวยาอย่างเดียวนะครับแต่มาจากการฝึกฝนทักษะของคนใช้งานมันต่างหากเหมือนเรื่องกีฬาเลยครับที่ DSK เราเลือกคัดสรรทีมแพทย์ที่ไม่ได้มีแค่ความรู้นะครับแต่ต้องเป็นน้ำไม่เต็มแก้วต้องพัฒนาได้เรื่อยๆนะครับและก็มีความสามารถที่ adapt ใช้ทฤษฎีต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมากเท่าที่จะทำได้ครับเก่งจริงเนี่ยต้องไม่ถอยหลังนะครับต้องลงทุนในทักษะในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ วงการแพทย์ก็เหมือนกับวงการกีฬาครับที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่มีคำว่าเก่งพอแล้วครับแต่มีคำว่าต้องเก่งมากขึ้นเรื่อยๆเก่งมากขึ้นทุกวันครับไม่อย่างนั้นอยู่เฉยๆเผลอแป๊บเดียวเนี่ยความรู้ไม่หยุดนิ่งนะครับเดี๋ยวล้าหลังไปกว่าประเทศอื่นเนี่ยหมอที่เนี่ยไม่ยอมให้เกิดขึ้นแน่นอนครับ